สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ ไม่ใช่โจรสลัดที่ไหนนะคะ <laughs> ถ้าคุณทุกคนสงสัยคนต้องสงสัยแน่เลยว่าเค้กเป็นไรนะคะ ตาเค้กติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ตรงผิวตาตรงนี้นะคะ แต่มันดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าเอาผ้าออกเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันแบบมันบวมมากอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะ Situationship ของเราใน EP ที่ 66 แล้วนะคะ เค้กจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่านนะคะ เป็นJane Austen Tarot Deck นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมาก ชอบมากนะคะ อยากได้แล้วก็เลยสอยมานะคะ <laughs> เจน ออสตินเนี่ยน่าจะเป็นนักเขียนนะ สักอย่าง เค้กไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ย คือเค้กอะชอบ American Literature นะคะ แต่ว่า เอ้ย เค้กชอบ English Lit มากกว่า แล้วเค้กอะไม่ค่อยชอบ American Lit เท่าไหร่ เค้กก็เลย แต่เค้กเคยได้ยินชื่อนางไงว่าเนี่ยเจนออสตินน่าจะเป็นนักเขียนในยุคนู้น ยุคนู้นแหละ ยุคนู้นอะยุคไหนไม่รู้อะแต่ยุคนู้นอะพอดีไม่ค่อยตั้งใจเรียน <laughs> ก็เอาเป็นว่านางเป็นนักเขียนนะคะ นักเขียนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เขียนพวก เค้กคิดว่ามันนะ อุ้ย ว่าน่าจะเป็นเรื่องของไม่ได้เขียนนิยาย แต่เขียนเรื่องของกลอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ คือไม่แน่ใจจริงๆจำไม่ได้ ถ้าใครแบบเรียนสายแบบ literature นะคะ ของอเมริกันของอังกฤษหรืออะไรเงี้ย ลองคอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้าใครจำได้ เค้กจำไม่ได้นะคะ อาจจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนด้วยแหละ ตอนที่เรียน American Literature ก็จะแบบจำได้แค่ว่าเขาเป็นนักเขียนคนหนึ่งที่โผล่มาในหน้าชีตเรียนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนตัวไพ่เนี่ยด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าไพ่ธรรมดา ไพ่พกแบบไพ่ที่เราสับเล่นไพ่อะไพ่ธรรมดาหมายความว่ายังไงเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้นะคะเขาเรียกอะไรดอกจิกอ๋อ เนี่ย ถ้าเป็นอันเนี้ยก็จะเป็นไพ่ Wands หรือว่าไพ่ไม้นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นหัวใจก็จะเป็นไพ่ Cup หรือว่าไพ่ถ้วยอะไพ่ถ้วยไพ่น้ำอะค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะใบโพหรือว่าโพดำเนี่ย น่าจะเป็นcoins หรือว่าเป็นเหรียญไพ่เหรียญนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอะไรนะข้าวหลามตัดอะก็คือไพ่ Sword หรือว่าไพ่ดาบนั่นเองนะคะ ก็มันดูแทนกันได้เหมือนกันอะในความหมายของเค้กอะนะ จริงๆในกล่องของเจนออสตินเนี่ยค่ะ จะมีguidebook อยู่นะคะ สามารถอ่านได้ถ้าใครไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่เค้กขี้เกียจอ่านนะเค้กซื้อมาให้ก็ไม่อ่านสักอัน ตอนนี้เค้กกำลังสนใจเรื่อง runes อยู่นะคะ อักษร runes เดี๋ยวค่อยไปหาเวลาอ่านเพิ่ม situationship เนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดไพ่ออกครึ่งนึงแล้วก็อ่านเรื่องราวให้ฟังนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวของใครก็ได้ เรื่องราวของคุณของเขาของเค้กหรือว่าของใครก็ไม่รู้นะคะ ถ้ามันตรงมันอาจจะตรงกับอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตนะคะ วิธีการดูคืออะไร pop up ขึ้นมาคุณก็ดูนะคะ มันอาจจะเป็น message หรือว่าข้อความบางอย่างที่เค้กพูดเค้กเล่าไปแล้วมันอาจจะตรงกับสถานการณ์ในชีวิตคุณ situation ก็คือสถานการณ์เนาะ situationship ก็คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีชื่อเรียกหรือมันอาจจะไม่มีชื่อเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ เริ่มเลยนะ โอ้เขาเป็นคนที่มีความฝันเยอะแยะเลยนะคะ เป้าหมายในชีวิตเขาเยอะนะคะ อยากจะทำนั่นทำนี่คือเยอะไปหมดเลยนะคะ และเป็นคนที่ทำอะไรด้วย passion สิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ สำคัญ มากๆ เพราะว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จคือเขาทำไอ้สิ่งเหล่านี้สำเร็จเมื่อไหร่เขาจะเป็นคนที่ perfect มาก ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกความรัก คู่รักเนื้อคู่ ในขณะที่อีกคนนึงอ่ะให้ตัวเขาอะค่ะให้โฟกัส ให้ความสนใจไปที่เรื่องงานเรื่องเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ตัวเขาในอดีตนะคะ เคยเสียใจ จากการที่รักใครคนใดคนหนึ่ง ให้ความรักไปแบบเต็มเปี่ยม แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับ รักแล้วยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีค่า ถ้า คนสองคนไม่ได้เกิดมาคู่กันหรือมันไปกันไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ เขายอมรับความจริงนะแต่เขาก็เสียใจ มันก็เลยทำให้เขาเอาความสนใจไปที่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณกับเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆก็ได้เลข6ขึ้นมา2อันเลยอะ เขากับคุณอาจจะมีความแตกต่างกันด้าน จังหวัดที่อยู่อาศัยต่างชาติต่างศาสนาค่ะ อยู่คนละที่ต้องมีการเดินทางมาเจอกัน อาจจะเจอกันในที่ไหนก็ได้ที่ทำงานหรือว่างานแต่งเพื่อนหรือใดๆก็ตาม เพราะอันนี้ก็จะมีเจ้าสาวอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าคุณต้องเดินทางมาเจอกันหลังจากที่ คุณจะต้องได้เริ่มความสัมพันธ์หรือได้รู้จักกันหรือได้เจอกันหรือได้ พูดคุยกันได้เริ่มความสัมพันธ์นะคะหลังจากที่ตัวเขาอะเสียใจหรือว่าผิดหวังจากเรื่องความรักมาแล้วสักระยะหนึ่ง แล้วคุณกับเขาก็ ตัว เขาค่อนข้างที่จะมีบาดแผลจริงๆนะ มันทำให้เขาไม่กล้าที่จะมีความรักอีก เขาก็เลยพยายามที่จะเวลามีคนเข้ามา เขาพยายามที่จะหันไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เพราะว่าเขาไม่กล้า ในขณะที่ตัวคุณน่ะ อาจจะสงสัยไปเลยว่าเขาเป็นเกย์ปะวะ อย่างเงี้ย เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงหรือเปล่า คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะนะ คุณก็จะคิดแบบนี้อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าแบบว่าคุณเป็นผู้ชายด้วยกันเองอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะชอบผู้หญิงหรือเปล่า เขาไม่ได้ชอบคุณหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณรู้สึกว่าทำไมเขาดูแบบ คนอย่างเขาอะ คนดูดีอย่างเขา คน perfect อย่างเขาไม่น่าจะอยู่เป็นโสด เขาน่าจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นเกย์ปะวะ หรือว่าเขาแบบ เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงหรือเปล่า หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เค้กบอกอะ คุณก็จะคิดว่า เอ้ย แต่ว่าเขาชอบผู้หญิงวะ เขาไม่ได้ชอบผู้ชายเหมือนเราแน่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณจะมีความคิดที่ว่าเขาเป็นอีกเพศตรงข้ามหนึ่งที่ไม่ได้ชอบคุณนะ ทั้งที่จริงๆแล้วอะเขาแค่ผิดหวังเรื่องความรักมา เขาก็เลยไม่กล้านั่นเองนะคะ เคยโดนหักหลังจริงๆด้วย ผิดหวังในที่เนี้ย คือโดนหักหลังเลยนะ Seven of Swords อะ แล้วเขาเหมือนเขาเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงอะค่ะ แล้วพอเขาโดนหักหลังโดนทำลายความเชื่อใจเขาเลยแบบ ไม่กล้าจริงๆ แล้วพอเขาเป็นแบบนี้เหมือนเขาปิดตายประตูหัวใจอะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ก็ถ้าเธอไม่เปิดประตูแล้วฉันจะไปยังไงต่อแล้วฉันจะลากเธอไปข้างหน้าได้ยังไง คุณไม่สามารถดึงเขาออกมาจุดที่เขา ปิดตายหัวใจได้ มันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะเขา ไม่ได้อยากจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่ เขาเหมือนคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ต้องการใคร Nine of Cups ฉันแฮปปี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณก็คือ เขาแสดงออกแบบเมื่อกี้ใช่ไหม คุณเองก็มองเขาแบบนั้นเหมือนกัน คุณมองว่าเขาเป็นคนที่โสดแล้วก็ดูดีเนาะ ดูแบบ ว่าดูดีขนาดเนี้ยก็ไม่น่าโสดป่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย แล้วมันเหมือนกับว่า เค้กขอเปิดไพ่ต่อก่อน ว่าแล้ว คือเค้กไม่อยากพูดออกไปโดยที่ ว่าแล้ว เอ้ย เขาเนี่ย เขาเคยรักคนคนหนึ่งจริงๆ รักมากๆ เขาอาจจะเคยอยากแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง หรืออยากจะใช้ชีวิตคู่ใครสักคนหนึ่ง แล้วมันผิดหวังอะค่ะ มันพัง คุณก็ได้แต่สงสัยว่า ทำไมเขาไม่ไปต่อสักทีอะ ทำไมเขาไม่เปิดประตูหัวใจให้ใครเลย คุณก็แบบ คุณก็โอเคนะเว้ย คุณก็รู้สึกว่าคุณก็โอเค ทำไมเขาถึงไม่เปิดประตูหัวใจให้คุณแบบได้ลองคุยบ้าง แบบให้โอกาสคุณบ้างได้แบบได้ไปข้างหน้าด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขารู้สึกว่าการที่เขาจะต้องเริ่มใหม่กับใครสักคนเป็นเรื่องยาก มันเหนื่อยกับการที่จะต้องมาแบบ Hello what is your name สวัสดี ชื่ออะไรหรอ ที่บ้านมีพี่น้องกี่คนอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์มันเหนื่อยและมันยากมาก และที่ผ่านมาเขาแบบ I'm enough I'm done อะไรอย่างเงี้ย คุณแบบ ต่อให้เขาปฏิเสธอะ คุณเหมือนคุณเป็นคู่เขาจริงๆนะเนี่ย เหมือนคุณสองคนเป็นคู่กันเลยอะ คุณ ค่อนข้างที่จะออกไปในแนวสายตื้อนิดๆ แต่ไม่ได้ตื้อจนแบบ เขารำคาญหรืออะไรเงี้ย แต่คุณจะไม่ยอมหายไปจากชีวิตเขา เพราะคุณรู้สึกว่าเขาน่าสนใจ มีอะไรบางอย่างที่แบบ เขาดึงดูดให้คุณเดินเข้าไปหา อยากคุยด้วย สนใจเรื่องเขาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากการที่คุณชอบคนคนนี้ รักคนคนนี้อะไรเงี้ย คุณ <laughs> และยิ่งนานวันน่ะ เสน่ห์ของเขาอะไรต่างๆ ความลึกลับ ความที่เขามีความลับอะ แล้วเขาแสดงออกให้ surface ให้คนหลายๆคนเห็นว่า เออ เขาโสดนะ เขามีความสุขดีกับชีวิตเขานั่นนี่ ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาในโลกของเขาได้ง่ายๆอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากรู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ซึ่งเขาก็ยังยืนยันคำเดิมเป็นพวกที่แบบ ฉันยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ ไม่กล้า ไม่เอา ไม่กล้า ไม่เอา ไม่กล้า ไม่เอา อยู่แบบเนี้ย จนบางครั้งคุณก็เหนื่อย <laughs> ที่จะพยายาม อย่างที่เค้กบอกว่าคุณพยายามจะเปิดประตูหัวใจเขาครั้งแล้วครั้งเล่าอะ แต่เขาก็ปิดประตูใส่คุณอะ พอมันจะออกมาได้อีกนิดนึง อีกนิดเดียวเขาก็ปิดชุบ อย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่ละความพยายาม เค้กว่าคุณน่าจะรู้แน่เลยว่าเขา ถ้าคุณพยายามไปหลายๆครั้งแล้วอะ กับคนคนเนี้ย พยายามที่จะเปิดประตูหัวใจเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ตัดก็ตัดไม่ขาดอะไรเงี้ยค่ะ อยากคุยด้วย แต่คุณไม่ได้ทุกข์นะ เขาเองก็ไม่ได้ทุกข์ เค้กรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคน พยายามปฏิเสธ ว่าไม่ได้ชอบ ไม่ได้รัก ไม่อยากเสียใจแบบในอดีตฉันอยู่ได้ ฉันโสด เค้กว่าน่าจะเป็นเขาที่ปฏิเสธความสัมพันธ์นี้ คือเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ชอบคุณอะ พยายามบอกตัวเขาเองอะว่าไม่เอา ไม่เริ่มใหม่ ไม่เอา เหนื่อย ไม่เอา ไม่ได้ชอบหรอก ไม่ได้ชอบ แล้วก็ตัดคุณทิ้ง ตัดคุณทิ้ง เวลาคิดถึงคุณก็แบบหยุดอย่าคิดถึง อย่างเงี้ย แบบหยุดอย่าคิดถึง ในขณะที่คุณก็คือพยายามที่จะแบบ ให้ฉันอยู่ตรงนี้ หัวใจฉันยังว่างอยู่ เฮ้ย หันมามองสิ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่า โอ๊ย รอจนเหนื่อยแล้วนะ <laughs> คุณต้องเป็นอันนี้นะ คุณเห็น7กับ3ใช่ปะ มันรวมกันเป็น10ในวันที่คุณทำจนเหนื่อย ทำจนเหนื่อย คือคุณพยายามในความสัมพันธ์นี้จนเหนื่อย คุณจะรู้สึกว่า เออ ไม่ได้หมดรักหรอก แต่หมดแรงขอพักหน่อย คุณก็จะยืนอยู่เฉยๆ นิ่งๆก่อน เพราะว่าคุณแบบไม่รู้จะเข้าหาเขาด้วยมุกไหนแล้วอะคุณเหนื่อย ในวันที่คุณหยุด เขา ไอการเงียบหายไปหรือการนิ่งของคุณมันทำให้เขา รู้สึกได้ว่าบางอย่างมันหายไป และเขาก็ควรที่จะรู้ตัวว่าจริงๆ เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่คนเดียว เขาสามารถกลับมาเติมเต็มชีวิตให้มันมีความสุขได้ เขาไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นเลข9ถ้วยแบบมีความสุขคนเดียว เขาสามารถมีความสุขกับคนอีกคนหนึ่งได้ คนอีกคนหนึ่งที่เขาพยายามปฏิเสธความรู้สึกมาตลอด <laughs> Two of Wands เขาจะติดต่อมาแบบที่คุณงงมากว่า เอ้า แล้วที่ฉันพยายามมาทั้งหมดนั่นนี่เยอะแยะ ก็คือไม่สนใจแล้วอยู่ดีๆ พอฉันจะหยุดพยายาม ก็คือก็หันมาสนใจอย่างนี้หรอ คือคุณจะงงมากว่าทำไมอยู่ดีๆเขาติดต่อมา ติดเป็นการติดต่อผ่านสื่อออนไลน์นะคะ โซเชียลมีเดียทั้งหลาย เนี่ย คุณจะงงมากว่าที่ผ่านมา คุณพยายามที่จะบอกให้เขาอยู่ออกจาก energy hangman นะ ออกจาก energy ที่แบบหยุดคิดมาก หยุดแฮงตัวเองไว้ตรงนั้น หยุดอยากโสดได้แล้ว คือฉันอยู่ตรงนี้ ฉันแบบ ฉันมาหาใน คือถ้าขอแต่งงานได้ คุณขอแต่งงานเขาไปแล้วอะ <laughs> แล้วคุณงงมากว่าในขณะที่คุณพยายามสะกิดเขาให้ลงมาจากต้นไม้แบบลงมา อย่าไปแฮงอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ลงมาสักที <laughs> จนคุณหยุด เขาก็เลยเดินลงมาแล้วก็แบบ ว่าไงนะ อะไรนะ ที่ผ่านมาเคยบอกชื่อใช่ปะ ชื่ออะไรนะ ไหนพูดใหม่อีกรอบสิ ชอบเราเหรอ ชื่ออะไรนะ <laughs> อย่างเงี้ย คือเขาแบบพยายามกลับมาเริ่มใหม่ในวันที่คุณแบบรู้สึกว่าอีหยังวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้เนี่ย เขาจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็น third party แน่นอนนะคะ ในวันที่เขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดว่าเขามีใครอะเขาไม่ได้มีใคร เขาแค่ติดอยู่กับอดีต ที่มันจะต้องใช้เวลา แล้วเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการยอมรับว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ เพราะมันยาก บางทีหัวใจที่เขาคิดว่าเขาจะปิดตายไปตลอดอะ แล้วเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเจอคุณ แต่เขาดันมาเจอคุณอะ หมายถึงว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเจอใครอีกเขาจะรักได้ แต่วันนี้ในเมื่อเขาเจอคุณแล้วอะเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะให้มันต้องจบ เหมือนกับในอดีตอีก แล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องมองหาใครอีก เพื่อให้มันเป็นรักสามเศร้าหรืออะไร เพราะเขามีแค่คุณคนเดียวเขาก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ในวันที่เขาเข้ามาแล้วเขาชัดเจนขนาดเนี้ย คุณเองก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาเหมือนกัน แต่คุณจะบอกเขาว่า งั้นเราไปแบบช้าๆได้ไหม ค่อยๆไป เพราะว่า เหมือนคุณ เองก็โตขึ้นเพราะเขาเหมือนกันอะ มันก็เลย ในช่วงเวลาที่เราเป็นวัยรุ่นหรือเราไม่ได้คิดอะไรมากมาย เราจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไวๆ แต่พอเราโตขึ้น คิดอะไรมากขึ้น คิดรอบคอบ คิดเรื่องงาน เรื่องอะไรหลายๆอย่างเวลาอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะรู้ได้เองว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ช้าๆ ไปกับคนที่คุณรักเนี่ย มันดีกว่า แล้วตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขาอยากจะพัฒนาไปแบบ เราสองคนนะ เดินไปด้วยกันคู่กัน แล้วเดี๋ยวเราทำความรู้จักไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย มันไพ่มันค่อนข้าง โอเคอยู่ ไหนดูซิ คือไพ่ Oracle มันยังวางอยู่ตรงนี้ไง เค้กก็เลยไหนหยิบสักสองใบได้ไหม You have developed the loving awareness that you and everyone else are the same, but on different paths. เค้กบอกเหมือนคู่ twin flame เลย อันเนี้ยมันเป็นการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แล้วก็แบ่งปันความรักให้คนอื่น แล้วก็เรียนรู้ว่าทุกคนมีวิธีการแสดงออกเรื่องความรักที่มันแตกต่างกัน ทำให้คน มันเหมือนกับคุณแล้วก็เขาอะมีการทำให้อย่างน้อยอะคุณสองคนก็ทำให้กันและกันรู้ว่ารักที่ดีอะคืออะไรอะ มันไม่เห็นแก่ตัวเนาะ แล้วก็เนี่ย action <laughs> เค้กบอกแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง You have the courage to express the unique loving colors of your soul. เขาจะบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างที่ผ่านมาตั้งแต่คุณเข้ามาในชีวิตเขาอะ เพราะเอาจริงๆเขาผลักคุณออกเนี่ย เพราะเขากลัวว่ามันจะไปซ้ำรอยเดิมกับคนรักเก่าเขาหรืออะไรที่เขาเคยเสียใจเขากลัวแค่นั้นเอง <laughs> แต่เขาปฏิเสธไม่ได้ไง เขาก็แบบว่า พอมันปฏิเสธความรู้สึกตัวเองไม่ได้มันก็ต้องยอมรับอะมันไม่มีทางอื่น <laughs> ชอบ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 ที่แบบไพ่มันออกมาสอดคล้องกัน ก็โอเคไพ่หมดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยินดีที่ได้อ่านไพ่ให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ